ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นเหล่าเทพเทวดา ลงมาเกิด สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆกับทางเรานะคะ เรื่องที่ผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา ความหมายนั้นบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีประสาทสัมผัสที่ดีกว่าคนทั่วไปอย่างแน่นอน เป็นเหล่าเทพเทวดาจากสวงสวรรค์ลงมาเกิด เพื่อที่จะมาสร้างบุญบารมีให้กับตัวท่านเอง แต่สำหรับบางคนบอกไว้ว่าชีวิตยังแย่ไม่ดีขึ้นเลย ไหนบอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะรวย จะเกิด เทวดาเหล่านั้นจะมีทุกข์หลายๆ เมื่อเทวดาเหล่านั้นหมดบุญก็จะลงมาจากสวงสวรรค์ เพื่อที่จะมาสร้างบุญบารมีที่เกิดขึ้น เทวดาไม่ว่าจะอยู่ภพไหนชาติไหน ของเขาอยู่ในภูมิของเขาเหล่านั้น เทวดาก็จะใช้บุญเทวดามีจนได้หมดบุญลงไป หมดบุญแล้วเทวดาเหล่านั้น ก็ที่จะสามารถสร้างบุญ จะได้เห็นว่าเทวดาทุกภูมิ เทวดาคอยปกปักรักษา สำหรับบางคนบ้านไหน มีเทพเทวดาคอยปกปักรักษา คอยสิงสถิตอยู่ ก็จะเป็นส่วนบุคคลนะคะ ควรใช้วิจารณญาณ พิจารณาเอาเองนะ เทวดา หรือเทวดาลงมาเกิด ใครที่เห็นควรที่จะว่าตัวท่านนั้นทำไมยังลำบากอยู่ ทำไมชีวิตยังแย่อยู่ ทั้งๆที่ตัวเราก็มีเต็มที่แล้ว ทำไมชีวิตของเรายังย่ำอยู่เหมือนเดิม เข้าช่วงอายุครึ่งคนแล้ว อายุ 40 แล้ว ก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย ขอให้คุณนั้น ยังดูคำว่าเทวดาจากสวงสวรรค์ลงมา เพื่อที่จะมาสร้างบารมีให้กับตัวเอง อะไรที่เป็นบุญบารมีท่าน ก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ ท่านทั้งหลาย หมั่นภาวนา ถือศีลภาวนา จึงจะบังเกิดแก่ท่าน ต้องทำจิตใจที่บริสุทธิ์ โดยไม่มีการร้องขอ ว่าให้เกิดขึ้นแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น บางคนอาจจะใช้เวลาแค่1เดือน บางคนก็อาจจะใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียว ใช้เวลาครั้งอาทิตย์เลย จะเกิดบุญบารมีเกิดขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่ได้สร้างขึ้นมา ว่าท่านนั้นมีศีล มีคุณธรรม ได้ทำได้ปฏิบัติ บางคนบอกไว้ว่าจะหาเงินที่ไหน ทำบุญทำทานเยอะๆขนาดนั้น เขาบอกไว้ว่าการใช้เงินตัวท่านนั้น มีญาติพี่น้องก็ตาม จิตใจนั้นอยากจะให้จริงๆ แบบว่าเต็มใจให้ โดยที่ตัวของพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ร้องขออะไร แต่เราเต็มใจให้ อยากให้โดยปราศจากคำว่า แล้วแต่จะต้องได้ผลประโยชน์ตอบแทน ได้คืนมา ต้องได้แบบนี้ แล้วสำหรับคนเหล่านั้นต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว แล้วจะได้ผลตอบแทนอยู่แล้ว มีซิกเซนส์เป็นพิเศษ สิ่งต่างๆที่อยู่ในตัว นอกเหนือจากคนปกติทั่วไป สำหรับบางคนก็จะรับรู้ได้โดยอัตโนมัติ แต่สำหรับบางคนนั้นไม่ได้รับรู้อะไรเลย เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองนั้น เพราะตัวเองนั้นไม่ได้สร้างบารมีให้กับตัวเอง เวลาเกิดความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างลำบาก ท่านนั้นดูตรงจุดนี้ว่าตัวท่านนั้นผ่านมาได้ยังไง รอดมาได้อย่างไร แล้วท่านไม่มีที่รักษาลองค้นลองดูในตัวของท่านเองค่ะ แล้วท่านก็จะได้สิ่งดีๆกลับคืนมา อย่างแน่นอน สิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างบารมีให้กับตัวท่านเอง เหมือนกับว่าท่านเป็นเทวดาแล้วมีเทวดาที่คอยปกปักรักษา สิ่งเหล่านั้นจะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาและอุปสรรคใดๆ ก็ตาม จะรอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น เราขอยกตัวอย่างให้คุณรับฟัง ที่มีส่วนใหญ่เป็นคนที่มีจิตใจเมตตา เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าตัวเขานั้นจะมีน้อยก็ให้ตามกำลังของตัวเองที่มีอยู่ นี่ก็คือจุดสำคัญของคนที่มีจิตใจเมตตา แต่ถ้าหากว่าใครที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ให้ระมัดระวัง ถ้าหากสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับตัวคุณเองเหมือนกัน ถ้าหากคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ไปสาปแช่งใคร ไปด่าใครไว้ สิ่งที่ตัวท่านนั้นจะได้รับ ขอให้ท่านสังเกตตัวเองพิจารณาดู ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะสายเกินไป สังเกตดูตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวแล้วท่านเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน จะผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ถ้าผ่านจุดนั้นไปได้ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมามอบให้คุณได้รับฟัง ถ้าหากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีค่ะ